เนี่ยตัวหลังปกติมันต้องเกิดไว้คนดู
โอ้ย
นี่แล้วกูตีบอสตายแล้วกูตีบอสตาย นี่ไงลงไปนอนฟิโลลาบไอ้โง่ โง่จัดบอสมึงโง่เหรอวะเฮ้ย
ใครดู stream อะไรอ่ะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเมื่อกี้บอสลงไปนอนเลย
อ๋อจานละเกม
หาคีราชัน หาคีราชัน
เรียบร้อย
<laughs> กูโดนแบน
ไอ้เหี้ยลิง
แล้วบินฮะ
ละ ลิงราคามูลแน่
<laughs> หาคีราชัน
ลงจนหลอนน่ะลงจนเจอบั๊กกันน่ะ
โอ้ เกม ตายไหม เฮ้ย
เฮ้ยผมว่าฝึกเรื่อยๆอาจจะเซียนก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยทีเดียว เอาแล้วไงแล้วลักเกมมันมา12วิไง เวอร์ ไอ้เหี้ยมันของจริงนะนี่ลิงของจริงนะนี่ เอาแล้วไง
ว่ามัน bug status แน่เลย
ไอ้เหี้ย
เออไอของจานวันมันทีเดียวไหมวะ ไอ
มูลนะนี่ลิงมูลนะนี่
อันนั้นอะ เจนอะ
มูลขี้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น GM มันแอบปรับหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยแปลกๆแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเวลาได้แล้วนี่34วิ
ไม่ได้ละ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยฮาคิ
3-4ว่ะ
3-4
สี่เอาเรื่องว่ะ
ฮาคิราชันว่ะ
ไม่ไงก็เหมือนแบบข้างซ้ายขวาเป็นล้อส่วนตรงกลางเป็นป้อมปืนใหญ่
เนี่ยกูบักได้แล้วเนี่ยคนดูกูรู้วิธีบักแล้ว
เรียบร้อยแตก
<laughs> กูรู้วิธีบักแล้ว
เอ้ยบักอีกแล้ว
กูรู้วิธีบักแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นเพราะบั๊กแล้วแหละ
ฮาคิราชันว่ะบักบักบัก
มันเป็นเพราะบั๊กแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยบักโคตรง่ายเลย
มันใส่เกราะสะท้อนหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเห็นจานเห็น <laughs> ผมเห็นจานอะไรวะ ผมเห็นจานรักแม่งเดินไปให้มันตีทีนึง เกราะสะท้อนไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่ต้องให้มันตีก่อนทีนึง แล้วก็ลุกมาตีไง มันจะติดบั๊ก
อ่ะลองให้มันตีสัก3 ทีดิจาน
เอาโอ้โหตายดีรอเลยอะ <laughs> ให้มันตีเพื่อใครวะเท่านั้นอะ
เอาแล้วไงแล้วใครมีลิงเอาไปตีอร้อยอ่ะจบ
นี่ไง นี่ไงเหี้ยลิงอร้อยราคาขึ้น80,000
ไม่ลองหาลิงเดิมๆให้จานรักไอ้ลิงบวก7อ่ะอ๋อปกติให้จานรักลองดิ
ใครมีลิงกึ่มๆนี่เอาลิงแบบ ลิงไร้ขนมาให้ผมเล่นดิ
ลองให้ลองดิมันจะเป็นยังไงวะ
รักเกมรู้เยอะนะ เฮ้ยมึงตีเอ้าเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยฮาคิราชัน หนึ่งในล้าน ไอ้ลิงตัวนี้มันฮาคิราชัน
กูว่าไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลิงบักปะเนี่ยหรู
ลิงโคตรโกงเลยเหี้ยกูยืนเฉยๆเฮ้ย
โห ไม่ ไม่บักไม่บักก็บ้าแล้ว
กูยืนเฉยๆเฮ้ยมึงบ้าเปล่าวะลิงอะ เวอร์ปะเนี่ย ลิงตัวนี้มีฮาคิราชัน ไอ้เหี้ย บ้า เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงกูไม่ต้องทำอะไรตายเลยไอ้เหี้ย นี่ไงโดนกูดิไอสัตว์ฮาคิราชัน ไอ้เหี้ย เอาดิ เอาดิ ไอสัตว์พรุ่งนี้ 5,000 มีให้เห็นลิงบวก7กูกล้าพูดได้เลย ใครถือลิงราคาขึ้นไปอีก กูไม่ได้ปั่นนะคนดูไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งบั๊กตายเองบ้างอะไรบ้างเอาปัญญาอ่อนแล้วลิงมึงเนี่ย ไม่รู้เว้ย ไอ้เหี้ยรักเกมแม่งกูบอกเลยคลิปนี้ต้องลงสู่สาธารณชนนะ บ้าว่ะ แต่ไอ้รักเกมมันทำอะไรเพี้ยนๆแล้วมันเพี้ยนจริงเว้ย อะไรที่ไม่เคยเห็นแม่งก็ได้เห็นนะ กูปั๊มหมดอะมานานนะครับผมไม่ได้มานั่งแคร์เรื่องเวลาอยู่แล้ว แค่จะมารู้ว่าลิงมันลง work หรือเปล่าแบบมันอีรัวๆ spam spam ได้ไหมอะไรเงี้ย นี่ไงกูยืนฮาคิ โดนกูฮาคิ
ตัวบักเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วมึงบักปัญญาอ่อนปะวะ
มันอารมณ์ประมาณว่าแบบมันเกิดมาปุ๊บแล้วมันโดน damage ด้วยอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่ามันโดนหนักแบบเลือดมันหายไปเลยอะ
เหมือนมันโดน damage โดน damage คูณสองอ่ะ
เออ
เลือดมันหายไปเลยนะ
เหมือนมันเป็น bug แบบ คูณสองเหมือนที่เรายิง stage สองอ่ะ
ใช่ใช่
ที่มันแบบวบวบหายไปสองทีอ่ะ
แต่ว่ามันมีจุดบั๊กเนาะลิงอะ
มี
โหแล้วรวบเร็วนะ เวอร์
เดี๋ยวสุดท้ายก็มานั่งวิจัยกันอีกแล้ว มีใครลงเกมไหมครับว่างหนึ่งจะเอ้ามีใครได้ยินผมไหมนี่
เฮ้ยนี่ไง มันก็ยังตายอยู่นะนี่ แล้วมันก็ยังโดนบอสอยู่นะนี่มันเป็นอะไรวะ
พี่เพชร
เฮ้ยมันก็ยังบั๊กอยู่นะเมื่อกี้เห็นปะ
พี่เพชร
เห็นปะคนดูเมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน
โอเคโอเคโอเค
เอาโข่งไหม
เป็นอะไรวะ
มีเยอะมั้ย
มี10 อัน
เห็นป่ะเมื่อกี้อยู่ดีตัวอ้วนมันลงไปนอนเลยอะ
ขอหน่อยขอหน่อย
ครับจบดันก่อน
ลิงไหวเหรอจานดูยังจานดูยัง จานพูดอย่างนี้แปลว่าจานยังไม่ดูคลิปจบนะเนี่ย จานพูดอย่างนี้แปลว่าจานยังดูคลิปไม่จบนะนี่ จานนี่หมิ่นนะหมิ่นลิงนะนี่ ไม่รู้เลยครับ เอ้ากูโดนบั๊กเอง เฮ้ยกูโดนบั๊กเอง เฮ้ยกูยังไม่ตายเลย โอ้ฮาคีใส่กูไอ้เหี้ย บอสฮาคีใส่กูคืน มึงเห็นไหมนะกูไม่ตายนะน่ะไอ้เหี้ย รั่วอะไรปะวะเกมไอ้เหี้ยฮาคีใส่กูเฉยเลย <laughs>
อยู่45เนาะ
ไหน
แบบตีโจ๊กอยู่
นี่ไงโดนกูฟาดดิ โดนกูฟาดไม่ต้องฮาคีด้วยไอ้เหี้ย ฮาคงฮาคีทำไมวะ กูไม่ต้องฮาคีด้วย แล้วกูฟาดแบบหนับๆบักกูไม่ใช้ กูไม่ใช่พวกอ่อนแอ ขออนุญาตไม่อ่อนแอ ขออนุญาตไม่ใช้วงไม่ใช้บักนะรอบนี้ กูฟาดแบบพิวๆกูฟาดแบบคอแตกปั๊บ
พี่เพชร พี่เพชร
ทักทายอีกรอบแล้วแล้วบายครับผม
พี่เพชร
ครับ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 
คุณทันเนี่ย ลิงกังมันบั๊กนะนี่คุณทันเนี่ย
ไม่หาใครนี่
อันนี้คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ว่าแอบจำบะเมีย
Let's go
ติดวิเชเนี่ย
34 วิ
แอบจำบะเมียหรือเปล่า
ติดธุระน้อง
พี่โม
Let's go นี่ไม่บั๊กนะไอ้รอบนี้ไม่บั๊กนะแต่ลิงก็ลงได้นะเอาเป็นว่าตาเนี่ยคุณลงแล้วมันไม่บั๊กอ่ะ
มาน้อง
เวลาก็ไม่ได้แย่ครับอ่ะดูเอา นี่โดนกูดิไอ้เหี้ย
จานละเกมหาคนลงเกมให้มั่งหนึ่งคน
นี่ไงโดนกูฮาคิ คนดูใครสนใจลงเกฟก็ ทักมาได้นะรับรอบละ 1.2 บาทนะครับ บอกไปแล้ว จะให้คงช่วยปะล่ะ
โอเคครับ ได้ครับได้ของครับ
ครับผม นี่ยิ้มดีนั่งคุยกับผมขำทั้งวันเลยอันนั้นเขาดูดบ้องหรือเปล่าเขาขำทั้งวันน่ะ
เออ
ฮะ อันนั้นเขายิ้มทั้งวันเขาขำเขาดูดบ้องหรือเปล่าเอาให้แน่นะผมบอกไว้ก่อนนะ
พี่เพชรมีลูกค้าเปล่า พี่เพชร
ไม่รู้ว่ารอบเร็วหรือเปล่าแต่ไม่เกิน40วิอะ
แกทำอะไรวะคุยทุ
มีแต่หมัดเนี่ยมีแต่หมัดเนี่ยเอาว่าน้อง
หวย เลือดซิปเลยกู
คีร้อยได้ครับเนี่ยผมอะทำคี 80แต่พอเปลี่ยนอันเนี้ยเป็นคี93เลยนะ
คิดว่าอะไร
<laughs> มุกเคียอะไรวะเนี่ย
ตัดลิงคีมันเยอะกว่านะครับ
ไม่มีนะมันมีแค่สามเอ้ยเออมันขึ้นสามจอว่ะ
นี่ไงโดนฮาคิกูดิ ไม่โดนไอ้อ้วนไม่โดนฮาคิกู เฮ้ยนี่ไงไอ้ควายโง่โดนฮาคิกูเข้าไป ฮาคิราชัน โง่ สมน้ำหน้า มึงรู้ไหมว่าใครเป็นราชาโจรสลัด เจียมตัวซะด้วยบอสอ้วน นี่ไงโดนฮาคิกูเข้าไปเดินเป๋ไปดิเฮ้ย กูยังไม่ทำอะไรเลย ผมก็พยายามทำ โรเจอร์มึงโดนฮาคิกูเข้าไป ลูกเต้าเหล่าใครวะนี่คนดู นี่ไงแล้วมันเคลียร์มอนอย่างไวอ่ะ นี่ไงแล้วมันเคลียร์มอนอย่างไวนี่ นี่ไงหมดเวฟ โกเลเจอร์ แล้วลักเกมมันขออนุญาตฮาคิราชันใส่คนดู แค่นั้นแหละ กูหวด ฮาคิดิ ฮาคิดิ กูฟาดแบบฮาคิ ไม่ตายโอ้บักมึงก็ไม่ได้ง่ายนี่คนดู บักโคตรยากเลย หลังๆแม่งไม่ติดแล้วนี่ ช่างแม่งครับกูดีวีแล้ว เปลืองมานาแล้วหลังฮะ เฮ้ยมันฮาคิกู มันยืนเฉยๆกูตายโอ้ มันฮาคิใส่กู โอ้โหกูยังไม่ทำอะไรเลย มันยังไม่ได้ตีกูเลยคนดูกูตายได้ไงวะ มึงจะฮาคิเพื่อใครเนี่ย โอ้โหอยู่ดีๆกูลงไปนอนเลยฟุตเลยคนดูกูฟุตเลย อ๋อ เรียบร้อย <laughs> ไอ้เฮียบอสมันก็มีฮาคิเหมือนกันมาตัวนี้ว่ะ ไอ้เฮีย บอสมันก็มีฮาคงฮาคิแบบเราเหมือนกันนี่ว่ะอันนี้ก็ฮาคิราชันนี่
กูไปบวกนอกขายเท่าไหร่นะ
หนึ่งในล้านว่ะคนดู
ไม่บอกเนาะเห็นมันมีคนขายอยู่ 0.65
อย่างบ้า นี่ไง
คิดหาทางออก
นี่ไง นี่ไงกูเดินไปธรรมดาโดนฮาคิกูเข้าให้ สมน้ำหน้านี่ไงแล้วกูไม่ต้องวิ่งแล้วไง เอาแล้วไง12วิ
ฉันต้องแก้กับเหตุการณ์นี้ยังไง
แล้วกู E3 ที่แม็กเมคชัวร์ ผม นี่อ่ะแล้วมันคนพบอีกแล้วไงไอ้รักเกมมึงขยันสรรหาบั๊กให้ทีมงานนะ มึงสรรหาทีมงานเขาปวดหัวแล้วดีเคกำลังจับตาจับตูดดูกูอยู่นี่คนดู หาเรื่อง ทีมงานบอกอะไรก็กูอะไรก็กูอีกแล้วแม่งต้องมานั่งงานฟงงานซวยกับไอ้รักเกมอีกแล้ว นี่แล้วกูหวดแค่นั้นแหละ นี่แค่นั้นแหละ สังเกตตอนมันทุบอะครับ ช่วยๆทำมาหากินนะคนดูบั๊กยังไงก็บอกนะครับ
น่ะป้ายยาคนดูไม่เลิก
ขึ้นไม่เท่าวงไฟ
ไป
เลยอ่ะ
ปลายยาเฉยเลยวะ
จริงพูดถูกพี่ป้ายยาไม่เลิกเลยอ่ะ
<laughs> นี่ไงบอสตายอะดูดิ มันของแท้นะนี่
ป้ายยาคนดูไม่เลิกคนดูก็บอกโอ้ยเฮียกูซื้อก็ได้วะ
<laughs> ดูดิบอสยังต้องลงมานั่งคุกเข่ากับผมอะ
กูท้อแหละ นั่งคุกเข่า เพื่ออะไรพี่รอพี่ถอดกางเกงเหรอ
รอโมกอะเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
นึกถึงหน้าบอสหินอะเวลาแบบนั่งดูกระจูรักเกม
<laughs> โอ้โห ของผมนี่อันเท่าแขนนะครับ
นั่น
บอสหินจะไหวเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ย
อันเท่าแขนแต่รัด อันเท่าแขนแต่รัดยางก๊อบแก๊ปนะ
รักอย่าง อะไรวะ เคยเห็นหมอนข้างป่ะของผมใหญ่กว่านั้น2 เท่าอ่ะเฮ้ย
เว้ยเวอร์ ใหญ่กับหมอนข้างเลยเน่
อันนั้นเนื้องอกหรือเปล่านะ
โอ้โหเฮ้ยบูลลี่เหรอบูลลี่หมอนข้างผมเหรอ
<laughs> แรงเกินอัน นี้แรงเกิน
บูลลี่หมอนข้างผมเหรอ
เอาป้ายยากันต่อครับ
นี่ไง
ซื้อเถอะคนดูจริงเขาขายบริการตรงขนาดเนี้ยติดต่อได้ทางจานวันครับ
<laughs> เฮ้ยมันไม่บั๊ก
ก็ดี
เฮ้ยเฮ้ยตัวล่างโดนกูฮาคิ ตัวล่างโดนกูฮาคิ
โอ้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 
นี่ไงนี่ไงโดนกูฮาคิ กูทำบั๊กมาแล้ว
โอ้ย
บั๊กกูติดนะเฮ้ย
ดูดิมันไม่บั๊กอ่ะจานละเกมเปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ทำไมปิดไมค์หนีกันทำไมเปิดไมค์เดี๋ยว
อะไร
วงไพ่มาเล่นคีเลตต้องเท่าไหร่น่าจะ100ปะ
ผมไพ่ต้องร้อยเลยมัน control คียาก
ไม่ใช่ คิเลต80พอฮะไปดันคีแดมเลย
เวอร์คีแดมคีหม่ำ
โปโกะหม่ำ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 โปโกะ
ไปดันคีแดมสัก
เฮ้ยใครเข้าคิว
120เชื่อผมนี่
อันนี้เซียนพงไพ่นะ
ใครอยากรู้เกี่ยวกับสายโอเวอร์ก็พวกผมนะครับใครอยากพงไพก็จานเพชรนะครับใครอยากแบบมั่วซั่วตัวเหลงก็ไปหาจานรักเกมครับ
มีทุก มีทุกเซตอ่ะ
โอ้โหเวอร์ตัวเหลี่ยงด้วย อันนี้งานเมานะ
ไวจัดเลยอันเนี้ย
<laughs>
เอ้าก็เขาไปทุกเซตน่ะเราก็ต้องพูดอย่างนั้นดิ
เออ แหมเออฟรีลงฟรีเลี้ยว
จริงพูดถูกไลฟ์นี้ครับจะเป็นไลฟ์สุดท้ายนะครับที่จะเฮฮาปาร์ตี้
อ้าวทำไมอ่ะ
ไลฟ์หน้า ไลฟ์หน้ามันก็จะบ้ากว่านี้ครับ
ไอ้
นี่โดนกูฟาดกลางอากาศแบบฮาคิแบบดิจิตอลแบบใส่บลูทูธ นี่ไง
นั่น
เอ้ย
ฮะ อาคีแบบใส่ดิจิตอลใส่บลูทูธฮะ
<laughs>
มึงพูดได้ไงวะ กลางอากาศจะใส่บลูทูธ
เออนี่ตีแบบบลูทูธไงแบบเชื่อมสัญญาณไว้กับตัวเลยบอสเป็นลมเออเป็นลมเลยโดนฮาคิผม ก็ธรรมดา ราคาขึ้นครับลิงแม่งทำบั๊กได้ง่ายๆเลยนี่ โคตรยาว
จริงโคตรดีลิงโคตรดีโคตรมาโคตรตึง
<laughs> ไอ้นักเกม
ใครไม่ใช้นี่พลาด
ไงลิง
มันพูดไม่หยุดเลยมันพูดไม่ถึงมันไม่พูดถึงเฟสอื่นเลยว่ะ
นะบอกก่อน
ไงลิงจานไหนไงไม่โคนอ่ะ
ใครให้ค่าน้ำวะบอกมาดิ
<laughs> ไม่มีนะไม่มีนะ
อยากรู้อ่ะใครอยู่เบื้องหลังวะ
ไม่มีนะ
อ๋อไม่มี
ไม่รู้อ่ะ
SE มันหลุดเปล่าวะ
อีมันหลุดปะวะไม่หลุด
ครับ
ไม่หลุดน่าจะรั่วนะ
ไลฟ์ที่มีสตรีมเมอร์3คนน่ะมากกว่า3ครับ
สี่
เป็นบึม
ลาย
สี่คน
เลยนะเนี่ย
นี้ collab สตรีมเมอร์
สี่คนสี่คน
เออสี่คนสี่คน
3 คนนะ คนดู โอ้ กูเสียหมดแล้วนี่คนดูไม่นับถือกูแล้ว
ขาวไหมไม่ขาวครับคนดูออกแบบผิวสีแทนนิดนึงครับ
ข่าววงไหนวะเนี่ยโอ้โหวงโยปะวะ
ออกดำๆในร่องตูดก็ดำดำ มีขนด้วยนะคนดูขนจะงอยอ่ะ
ข่าววงโยปะวะ โอ้โห รู้ลึกจังวะ ข่าววงโยปะวะเฮ้ย รูปหลุด โอ้โห
มีแต่รูปจานรักโอเค
กูจบแล้วกูแตกคนดู ไม่รู้แหละ
รูปหลุดครับจริง
ผมว่าคนดูชอบอ่ะ
ใครเข้ากิวใครเข้ากิวกูขอรูปหลุดคนละรูปอ่ะกูไปแบล็กเมลต่อ
อ๋อ จริงพูดถูกจานเพชรก็มีนะทุกคนรูปแบบเบ่งกล้ามหน้ากระจกอ่ะ ตอนสมัยยังไม่มีซิกแพคอ่ะมีแต่กล้าม
มีหมดรูปหลงรูปหลุด
เขาไม่อยู่ไงกูเล่นคืนแล้วกูเล่นคืนเขาไม่อยู่ จีบตรงนี้
นี่บลูทูธกูติดนี่โดนกูบลูทูธ
ได้ส่องไหมจาน
ตอนแรก ตอนแรกเป็นฮาคีนะเป็นบลูทูธแล้วตอนนี้
มีคนบอกได้ส่องไหมครับแต่ละเกม
ได้ส่องไหมมันขึ้นเหรอแชทอะ
ทำงานหน่อยเฮ้ย Streamer
แชทมันไม่ขึ้นเฮ้ยไม่เห็นแชทเอ้ยดูยังไงกันนะว่าแชทมันขึ้นไม่ขึ้น
เค
ของผมแชทมันไม่ขึ้นว่ะ
เข้าใจ
ไม่ได้ส่องครับไม่ได้ส่องครับ ใครเห็นเซลเดี๋ยวไปสืบหน้าเฟซบ้างนะคุณเพชร
ส่องแต่คนข้างบ้านนะจะรักอ่ะ
เคยแอดไว้ไม่บอกหรอกชื่ออะไร
ว่าแล้วยายถกผ้าถุงอาบน้ำจารักเกมไปนั่งดูอยู่
โอ้โห เล่นรุ่นใหญ่รุ่นโตเลยนะ รุ่นใหญ่รุ่นโตโอ้โหกูแตกเลย โอ้
<laughs> เอาติดใจจนหน้าแตกเลยอ่ะ
กูแตกเลย โอ้โหไม่ใช่ คนละแตกโอ้ ใช่
จานเพชรอะ
โอ้
จานดุกอะ
ไม่ได้ไปไหนเลย โซนโฟ
จริงอะ สุดจังวะไม่ไปไหนเลย
เนี่ยตีกูนี่มอนโดนฮาคิแล้วมันบั๊กติดแล้วไง ลักเกมมันบั๊กติดแล้วไง แล้วราคาขึ้นนะบั๊กอย่างเงี้ย
แกไปปั่นจานหมีวะจานหมีแกไม่มีอะไรให้ปั่นแกไม่ค่อยแกไม่เล่นด้วย ดูจานหมี
ไม่แย่นะคนดูเวลา40วิ39ด้วยไม่40นะครับ
ผมหาลูกค้าอีกหนึ่งคนเนี่ยถ้าได้ลูกค้าอีกหนึ่งคนนี่กูฮึบเลยนะจริง ถ้ามันไม่มีตากูปิดเลยนะนี่
เดี๋ยวพี่ส่งทอมไปนอก
วันนี้ก็ท่อม
โข่งดิให้จานรักเกมช่วยโข่ง
เดี๋ยวผมช่วยส่งให้
ผมเลิกกินแล้วว่ะแต่ก่อนกินแล้วแบบกินเยอะๆแล้วมันซึมว่ะผมก็เลยเลิกกินเลย
อืม
คนดูไอ้เหี้ยแม่งบั๊กได้นะนี่
ผมกินแล้ว รอดูแล้วอยู่ยันเช้าอ่ะ
ผมรู้จุดบั๊กแล้ว
แล้วก็ไปทำงานต่อ
ไม่
กูนับรอบลูกค้าพลาดอีกแกไอ้เหี้ยไปเพิ่มรอบให้เขาอีกเวรละ เวรอะไร
อันนี้คือไวสุดแล้วนะ35วิ เอาดีเอาดี
อ๋อ
ปุ๊บ
นี่ก็พิสดารของเขาด้วยนะ
ฮะ เราก็เดินเลยไปนิดหนึ่งแล้วอีปั๊บ
เดี๋ยววะ
ไม่ขี่คอด้วย
ทีแรกนะจานดุกอะมาแรกๆอะเงียบจี๊ด
นี่เห็นไหม นี่รักเกมมันเฟียนแล้วไง
พอสนิทแค่นั้นแหละไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเหมารวมดิ
ไม่เอาทรงแล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไงแล้วลิงมัน13วิไงคนดู
ท่านแรกมาครับ
แล้วลิงมาไง
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมาครับ
แล้วลิงมันมงลิงมันมาว่ะ
เนี่ยเหมือนจานรักเกมแหละตอนเข้ามาแรกๆอ่ะครับเงียบกิ๊บ
เป็นไงพี่เงียบป่ะมาวันแรก
นี่โดนกูปั่นเป็นไงล่ะ
เรียบร้อยเฮฮากันทั้งดิส
มันจะสนิทกันเร็วก็เพราะอย่างนี้
เรียบร้อยเฮฮากันทั้งดิส
โอ้
รั่วกันทั้งดิสเลยทีเนี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบซวย แต่กูซวย ผม ตีกูเพื่อใคร
ให้ฟังหน่อย
นี่โดนกูฮาคิ แล้วรักเกมมันรู้จุดบั๊กแล้วไง รู้แบบแม่นๆเลยไง
เฮ้ยเฮียกูจะหลับอีกแล้ว
แล้วเรื่องลิงราคาเตรียมขึ้นนะ
เปิดไฟก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวหลับ
ลิงราคามันเตรียมคงเตรียมขึ้นนะ อย่างกระโปเลยว่ะลิงบักแม่งอย่างกระโปเลย
อร่อยฮะ อืม
พออยู่ในที่มืดแม่ง จริงว่ะต้องเปิดไฟเล่นใช่ปะ
เออ
เปิดเลยจะได้ไม่ง่วง
เปิดเลย หรือไงพวกพี่เปิดหน้าน้อง
เอาดิ
เอาปะล่ะ
เอาดิ
หน้า
เกี่ยวเหี้ยอะไร
กำหมัด
สาม
กันวะน่ะ
ละหนึ่งอะ
คนเลยเนี่ย เออ
เหี้ยเอ้ยโดนทีโดนลุมสามว่ะ
ก็งานบวชก็ไปพร้อมกัน
Triple Tap
ไปเอามัน
พูดเด้อ
มาทัวไอ้เหี้ยมาเหมารวม
อยากจะกงอยากจะเก็บคอลเลกชันไว้เหมือนกัน
กูว่าไม่เกี่ยวกับเปิดไฟเล่นเกมแล้วกูว่าไม่เกี่ยวละอันนี้เป็นที่กูแล้วแหละ กูว่าไม่ใช่
เพลง
ว่ามันไม่ช่วยว่ะ เป็นที่ไอ้ภูมิแล้วแหละเนี่ย เยตามอนต้องนั่งกระดิกขาวะดิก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 อ่ะ
ไม่ได้ช่วยเลย <laughs> กระดุกกระดิกอะ
อันนั้นอันเรียกดีดหรือเปล่า
เกิน
มีวิธีกินน้ำเยอะๆ พอใกล้จะนอนเดี๋ยวมันจะปวดฉี่ไปฉี่เอง
กินอยู่ ซดอยู่เนี่ย
น่าจะกินหมดเป็นถังแล้วมั้งน่ะดูทรงแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ตายเป็นถัง <laughs> แม่งไม่ฉี่เลยประเด็นอะ ฉี่ตกในปะวะ
ปกติก็ไม่เคย
มันเหนื่อยมันงอมมาหลายวันหรือเปล่า
มันจะเป็นเหนื่อยสะสมแหละ
พักก็ได้เออ
เดี๋ยวเอามือไหนเล่นเกมเนี่ย
ไม่ก็กินไอ้นี่เล่นเสร็จแล้วก็กินไง
อ๋อรอดีเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เฮ้ยบอสไม่ตายปะ
ผมเจอคนไม่กินข้าวนะครับ
เอ้า โอ้กูโดนบอสฮาคิไอ้เหี้ยโง่เฟส